ขนลุก เปิดภาพส่วนหัวพญานาค ไม่ไกลจากถ้ำนาคา เหมือนอยู่ในป่าบังบด เจอแล้วส่วนหัวพญานาคครับหลังฮือฮาพบถ้ำนาคา ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาครับจังหวัดบึงกาฬ ภายในถ้ำนั้นครับพบหินที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับลำตัวของพญานาคอย่างมาก กลายเป็นกระแสโด่งดัง และมีการนำไปเปรียบเทียบกับหินที่มีลักษณะคล้ายเหมือนหัวพญานาคที่สปป.ลาว ตามที่มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับ ล่าสุดสร้างความฮือฮาอีกครับเมื่อมีการค้นพบส่วนหัวของหินพญานาคไม่ไกลจากถ้ำนาคามากนัก อีกทั้งยังพบป่าบังบดที่ดูลึกลับพิศวง โดยเพจ Buengkan day ครับเปิดภาพหินที่เหมือนส่วนหัวของพญานาค โดยทางเพจนะครับเผยภาพและข้อมูลว่าความลึกลับถ้ำนาคา ส่วนหัวส่วนท้องและป่าบังบด วันนี้มีโอกาสได้ไปถ้ำนาคาอีกครั้ง กับทีมททท.สำนักงานอุดร มีความสุขมากๆครับ ที่ทางอุทยานภูลังกา เลือกภาพของผมใช้ประกอบภาพ หัวข้อเกล็ดนาคา ขยายและเขียนเรื่องราวตรงบันไดทางขึ้น ส่วนภาพชุดนี้ชุดที่เพิ่งอัพนี้ เป็นชุดที่ถ่ายใหม่3ภาพ และภาพเก่า1ภาพ คือภาพที่ทางอุทยานเลือกใช้ประกอบหัวข้อเกล็ดนาคา ภาพชุดใหม่มีความลึกลับในส่วนหัวและส่วนท้อง เป็นเกล็ดชิ้นใหญ่กว่าในจุดอื่นๆ รวมทั้งรูปทรงของต้นไม้และบรรยากาศที่ทำให้เราคิดว่าอยู่เมืองบังบดหรือเมืองลับแลสักแห่งบนโลกคู่ขนาน เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ